ทีนี้มาเบิ่งเรื่องของหนุ่มภาคใต้ค่ะพี่น้องเพิ่น นำเอาวิสาหกิจชุมชนนะคะมาเฮ็ดอยู่ เป็นข้าวแปรรูปเพื่อสุขภาพค่ะเอามาเฮ็ดอยู่จังหวัดอำนาจเจริญมาที่นี่ประสบผลสำเร็จนะคะเพิ่นก็ยังบ่ลืมความห่วงใยต่อพี่น้องภาคใต้ของเพิ่นรายละเอียดเป็นจังใดสิพาพี่น้องไปชมจากรายงานพร้อมกันค่ะ
ครับ
ชาวบ้านบ้านนาแวง ตำบลจานลาน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ กำลังช่วยกันคัดแยกข้าวกล้องที่แพ็คด้วยถุงสุญญากาศ และประทับตราโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ว่า เป็นข้าวปลอดสารพิษของบ้านนาแวง เพื่อเตรียมส่งขายให้กับผู้ประกอบการทางภาคใต้ที่สั่งเข้ามา ซึ่งสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านคนละหลายหมื่นบาทต่อเดือน นายชัยยุทธ ขำชูสงเล่าว่า ตนเองมีภูมิลำเนาอยู่ทางภาคใต้เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมา ทำงานเป็นพนักงานอยู่โรงแรมแห่งหนึ่ง มีรายได้ประจำ มีโบนัส การทำงานก็เข้าออกเป็นเวลา แต่ไม่มีอิสระในการทำงาน ด้วยความที่อยากมีเวลาเป็นของตนเอง จึงได้ตัดสินใจชวนภรรยาลาออกจากงานประจำ และมาอยู่บ้านภรรยาในพื้นที่ภาคอีสาน ประกอบกับมีที่นาว่างเปล่าอยู่จำนวนหนึ่ง จึงได้เริ่มศึกษาว่าจะทำอะไรดี และมองเห็นว่าพื้นที่ภาคอีสานส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา แต่ราคาข้าวไม่สูงมากนัก เนื่องจากมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อ แต่จะทำอย่างไรที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับข้าวได้ จึงลงทุนทำนาข้าว แล้วหาโรงสีที่ผลิตข้าวกล้องได้
ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับก็เริ่มคิดที่จะทำให้มันจริงจังนะครับทีนี้เราก็ต้องดูว่า ตลาดก็ชอบข้าวแบบไหนอย่างเช่นเขาไม่ชอบข้าวที่มีสารพิษไม่ชอบใส่ปุ๋ยเคมีใช่ไหมครับซึ่งโดยธรรมดาเราทุกคนก็ไม่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาชอบ เกษตรอินทรีย์นะครับ ที่ไม่ใช่สารเคมีใช่ไหมครับเราก็ต้องมาศึกษาว่าทำยังไงเกษตรอินทรีย์ หลังจากนั้นเราก็เริ่ม ทำแปลงของเราเองก่อน
สำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญก็ได้ให้การสนับสนุน มีการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน จัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรรูปผลผลิต จัดฝึกอบรมให้มีความรู้ในการผลิตที่ปลอดภัย เช่นการผลิตสารชีวพันธุ์ที่ใช้ในการควบคุมป้องกันกำจัดโรคพืช เพื่อเป็นการลดต้นทุน และให้ผลผลิตเป็นที่ต้องการของตลาด ปลอดภัยทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ด้านนางสาวประภาพันธ์จันสิงห์ภรรยาบอกว่า เมื่อการแปรรูปข้าวเพื่อสุขภาพมีความก้าวหน้ามากขึ้น ก็ได้หันมาทำการเกษตรผสมผสานควบคู่ไปด้วย บนพื้นที่นาจำนวน 7 ไร่ ได้แบ่งออกเป็นสัดส่วน ปลูกข้าว มะพร้าวน้ำหอม ผักสวนครัว และพืชผักอื่นๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนรายได้ก็ไม่แตกต่างกับงานประจำที่เคยทำมา แต่สิ่งที่เราได้ก็คือความมีอิสรภาพ ที่สำคัญได้อยู่กับครอบครัว สำหรับในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ก็กระทบธุรกิจบ้าง แต่ก็ได้ปรับกลยุทธ์การขายด้วยการค้าขายแบบออนไลน์ ถึงแม้ว่าจะมาอยู่ภาคอีสานหลายปี แต่ทั้งสองก็ยังฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้ และคิดถึงภาคใต้อยู่เสมอ
ตัวดิฉันนะคะประภาพันธ์จันสิงห์ในนามตัวแทนของภาคอีสานนะคะก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะให้รักกัน ไม่ว่าเราจะเป็นไทยพุทธมุสลิมเราก็คือคนไทยด้วยกันอาจจะแตกต่างกันบ้างในเรื่องของแนวคิดแต่เราก็อยากให้รักกันค่ะ
นี่คือความสำเร็จของหนุ่มชาวใต้ที่มองเห็นลู่ทางและช่องทางการตลาดที่เหมาะสม ทั้งยังยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ ผลิตอาหารที่ปลอดภัยให้กับผู้บริโภค ที่สำคัญยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ทีมข่าว NBT อุบลราชธานี รายงาน